แน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เอโอสีเพื่อนชาวกิโลเมตรทุกคนนะผมวันนี้นะครับก็การเล่นคุกกี้รสมูสราสเบอร์รี่ปรับใหม่กันนะผมอ่ามูสราสเบอร์รี่เนาะเป็นหนึ่งในตัวที่เรียกได้ว่าเป็นตัวชูโรงประจำอัปเดตครั้งนี้เลยนะผมด้วยความที่เป็นหนึ่งในตัวที่ได้ skin super epic ด้วยอ่ะเป็น skin จำชื่อไม่ได้แต่ผมขอเรียกว่า skin ดาร์ธเวเดอร์ละกันนะผม <laughs> มันหน้าตาคล้ายๆกันเนาะเออใครจะเรียกเป็นเจไดใครจะเรียกเป็น skin Star Wars ก็ได้นะผมโอเคก็ skin นี้เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างสวยนะผมก็ทำการแลกมานะผมเพื่อเอามารีวิวให้ดูใน gameplay กันด้วยเลยเนาะแล้วก็เรื่องของการปรับ mechanic มูสราสเบอร์รี่นะผมนอกจากมีการปรับแต้มแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของการปรับ mechanic candy แล้วก็ปรับ cool time ด้วยนะผมอย่างแรกเลยก็คือปรับ cool time เนาะที่เห็นเด่นชัดก็คืออ่าหลายคนน่าจะจำได้ว่าปกติเนี่ยมูสราสเบอร์รี่มันจะ skill เร็วกว่านี้นิดนึงนะผมมันก็มีการเพิ่ม cool time เนาะทั้งตัวความสามารถหลักแล้วก็ candy วิเศษเลยนะผมแล้วก็ mechanic อีกอย่างที่ถูกปรับเข้ามาแล้วค่อนข้างเห็นผลชัดเจนมากเลยนะคือการที่สามารถใช้ candy วิเศษพุ่งไปพร้อมกับลูกไฟได้นะผมอันนี้คือสิ่งสำคัญเนาะอ่ะโอเคตรงจุดเมื่อกี้นะผมเป็น trick นิดหน่อยก็คือให้ใช้ candy วิเศษเนี่ย อ่าแทงแล้วพุ่งเข้าโบนัสไปนะผมเพื่อให้เข้าโบนัสเร็วขึ้นเนาะถามว่าทำไมต้องเข้าโบนัสเร็วขึ้นนะผมเพราะว่า ตอนลงโบนัสเนี่ยต่อให้เราขึ้นเร็วหรือขึ้นช้านะผมเราก็จะลงโบนัสตรงจุดเดิมอยู่ดีดังนั้นการที่ขึ้นโบนัสเร็วขึ้นเนี่ยเราจะเสียเลือดน้อยลงอ่ะเหมือนเราจะได้เลือดเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะผมซึ่งถามว่าไอ้ตรงนี้มีผลไหมจะมีผลในเรื่องของการที่ไปเก็บขวดเลือดสุดท้ายขวดที่สี่นะผมถ้าเราไม่ทำเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะไปไม่ถึงนะมีโอกาสที่จะตายหน้าขวดเลือดนะผมก็ผมบอกเลยว่าเซตเนี้ยผมอัดมาค่อนข้างนานนะก็คือจะเล่นเท่าที่เล่นได้ขอให้มัน skill สุดท้ายติดวิ่ง perfect ผมก็อาจจะลงแล้วนะผมด้วยความที่เซตเนี้ยผมอัดมาประมาณเกือบชั่วโมงละ <laughs> คือด้วยความที่เซตเนี้ยมันต้องงมหาเทคนิคเยอะนะผมมันไม่สามารถเล่นแบบชิวๆได้นะคือถ้าจะเล่นแบบชิวๆเนี่ยมันต้องใช้เป็นแบบพวกเครื่องโยนแผนที่อะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าแต้มหายเยอะนะผมดังนั้นผมก็เลยอะเลือกที่จะเล่นแบบมีเทคนิคหน่อยนะผม แล้วก็ในเรื่องของการ save candy เนี่ยเดี๋ยวเราต้อง save candy ไว้แล้วนะผมเนี่ยเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยถ้าใครจำได้นะผมมันจะมีลูกไฟในด่านเนาะเนี่ยเดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะผมอ่ะใช้ candy วิเศษพุ่งไปพร้อมกับลูกไฟเห็นไหมมันจะพุ่งได้ไกลขึ้นนะผมซึ่งเราจะใช้ mechanic จากจุดนี้ในการเพิ่มระยะทางให้กับตัวมูสราสเบอร์รี่เนาะ ก็หลักๆเลยความยากของเซตนี้นะผมก็คือการที่เราต้อง save candy มาไว้ใช้กับตัวของลูกไฟคือสองคือเราต้องจำด่านให้ได้ว่าลูกไฟ ตรงจังหวะนี้มันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย คือถ้าเราเล่นแบบงูปลาปลาไปใช้ skill กดมั่วๆอะไรเงี้ย ไปไม่ถึงนะผมมันจะทำให้แต้มเนี่ยหายเยอะมาก และการที่ใส่สมบัติเพิ่มระยะทางแน่นอนแต้มก็หายเยอะเหมือนกันนะผมดังนั้นค่อนข้างส่งผลเยอะนะกับเซตแบบนี้นะผมผมก็เลยอ่าชี้จุดไว้นิดนึงเผื่อถ้าใครอยากลองเอาไปเล่นตามนะผมอยากรู้ว่าเออจะ skill candy ตรงไหนอะไรเงี้ยโอเค ตรงจุดนี้นะผมเนี่ยเห็นไหมถ้าสมมติว่าเราทำระยะมาไม่ดีพอเราเก็บ candy มาไว้พุ่งพร้อมลูกไฟไม่ตลอดเนี่ย มาไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมนี่ขนาดผมพุ่งพร้อมลูกไฟมาตลอดเก็บเก็บระยะมาดีตลอด ก็ยังเกือบไม่ถึงเลยนะผมดังนั้นเซตเนี้ยมันค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนิดนึงนะ ถ้าใครจะเล่นมันมีความเสี่ยงในการเล่นสูงนะผมถึงแม้ว่าเซตเนี้ยจะทำแต้มได้ดีมากก็ตาม อย่างที่เห็นว่าผลัดแรกเนี่ยจบเกินแปด หกร้อยแปดสิบเก้า ล้านเลยนะผมคือถ้าเล่นดีๆเนี่ยผมว่าเซตและผลัดแรกเนี่ยจบเกือบ เจ็ดร้อย ได้เลยนะ ถือว่าผลัดแรกเนี่ยทำแต้มได้เยอะมากนะผมก็ตอนนี้ที่ผมเห็นเซตสูงสุดนะ คือใช้เป็นผลัด lobster นะผมน่าจะเกิน เจ็ดร้อย ไม่ใช่ เจ็ดร้อย แปดร้อยเก้าสิบ ล้านไปแล้วนะผมขออภัยเนาะจำเลขผิดนะผมน่าจะเกิน แปดร้อยเก้าสิบ ไปละ ค่อนข้างทำแต้มได้เยอะมาก ส่วนถ้าเป็นผัดแมจากวาเนี่ย ตอนนี้สูงสุดที่ แปดแปดห้า นะผมผมก็เลยอ่ะขอเล่นเป็นผัดแมจากวาละกัน เพราะว่าผัด lobster ค่อนข้างกินพลังงานกินความสามารถเยอะนะผม <laughs> ช่วงนี้คือแบบไม่ไม่ค่อยแบบต้องยอมรับเลยว่าช่วงเนี้ยความทื่อในการเล่นเกมของผมกับคุกกี้รันค่อนข้าง drop ไปเยอะนะผมคือแบบกดนู่นกดนี่กดนั่นช้าไปหมดเลย รู้สึกแบบตัวเอง delay skill ไปหมดเลย <laughs> ก็เลยอ่ะโอเค ขอเล่นเป็นตัวง่ายๆละกันนะผมโอเค ก็แมจากวาเนี่ยตรงจังหวะท้ายให้ระวังนิดนึงนะ เพราะว่าเนี่ยมันจะ skill ตรงกองเลเซอร์ตรงนี้พอดีนะผมถ้าโดดไม่ทันเนี่ยหัวแตกนะ คือผมอะเป็นบ่อยมาก คือตอนแรกอะเล่นมันจะมีปัญหา ตอนแรกอะเล่นผัดมูสราสเบอร์รี่ผ่านแล้ว ปรากฏว่ามาตายตรงผัดแมจากวาไอตรงจุดเมื่อกี้แหละ <laughs> ก็เลยชี้จุดมานิดนึงเผื่อแบบใครไอโดดไม่ถนัดนะผมตรงจุดเมื่อกี้เนาะ เพราะเราไม่มีเครื่องยนต์ด้วยนั่นเองนะผมอ่ะโอเค ก็จบที่ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านเห็นไหมนี่ขนาดเล่น perfect แต้มยังค่อนข้างห่างเลยนะผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เซตถัดไปกันนะครับ โอเค เรามาต่อกันที่ด่านที่สองกันนะผมแล้วในด่านที่สองผมจะใช้เป็นเซตเดิมนะ แต่ว่าเปลี่ยนสมบัติก็คือเอาไอหมีน้ำแข็งออกนะผมเอาบิงซูออกเนาะ ใส่เป็นเครื่องยนต์มาแทนนะผมคือถ้าเป็นในด่านนี้ต้องใช้เครื่องยนต์นะผมเพื่อให้มูสลัสเนี่ยไปถึงขวดเลือดขวดสุดท้ายเนาะโอเค ก็จังหวะในการเล่นจะคล้ายๆเดิมนะผมแต่ว่าด่านนี้มันจะไม่มีจุดลูกไฟที่เอาไว้ใช้ combo คู่กับมูสลัสนะ ดังนั้นก็คือใช้ skill ได้ตามปกติเลยนะผมตรงจุดไหนที่รู้สึกว่าเออเป็นกองเยลลี่เยอะๆอะไรเงี้ยก็ใช้ candy พุ่งไปเลยนะผมก็หลักการในการใช้ candy ของตัวมูสลัสเนี่ยถ้าเกิดอยาก save ไว้นะผมอาจจะต้องใช้เรื่องของการ delay การกระโดดนิดนึงนะ ก็คือถ้าเราไปกดกระโดดแล้วกดสไลด์ลงมาเลยปกติอะผมจะชินกับการที่กดกระโดดปุ๊บแล้วก็กดสไลด์เลยถูกไหม มันจะพอมันลงพื้นปุ๊บอะมันก็จะได้สไลด์เลยนะผมแต่ว่าถ้าเราอยาก save candy ไว้เนี่ยเราต้องให้มันตัวเท้าอะมันแตะพื้นก่อนแล้วค่อยกดกระโดดนะผมเอ้ยไม่ใช่กดสไลด์นะผมขออภัยเนาะคือกดกระโดดลงมาถึงพื้นเสร็จค่อยกดสไลด์ก็จะไม่ได้ใช้ candy ก็คือเป็นตัวที่ต้องมีเทคนิคในการ save candy นิดนึงคือถ้าแบบใช้ความเคยชินในการโดดอะไรเงี้ยอย่างผมอะอย่างที่บอกผมชินกับการที่โดดปุ๊บแล้วกดสไลด์ค้างไว้ตั้งแต่กลางอากาศเลยอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าไม่ได้ save candy ไว้ใช้ในบางจุดเนาะก็จะกลายเป็นแบบเสียแต้มไปบ้างอะไรเงี้ยหลักๆเนี่ย เซตเนี้ยที่แต้มมันแกว่งเลยหลักๆก็คือเรื่องของการใช้ candy ให้ถูกจุดเนาะการใช้ candy ถูกจุดเนี่ยช่วยให้เก็บเยลลี่ได้ค่อนข้างเยอะขึ้นมากเลยนะบางจุดที่มันเป็นแบบปกติเราเก็บไม่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครบอะไรเงี้ยการใช้ candy ก็จะช่วยให้เก็บได้นะบางทำให้บางครั้งเนี่ยเราจำเป็นจะต้อง save candy มาไว้ใช้เหมือนกันนะก็เลยเป็นผลที่ทำไมเซตเนี้ยอาจจะมีแต้มแกว่งบ้างอะไรบ้างนะผมอย่างที่บอกเนาะมันมีเทคนิคตรงจุดนี้ด้วยนะผมแล้วก็บวกกับถ้ายิ่งเป็นด่านไหนที่เป็นแบบการเก็บเยลลี่เป็นเรื่องสำคัญอย่างด่านแรกอะไรเงี้ยที่มันเป็นการเก็บหมีน้ำแข็งค่อนข้างสำคัญส่งผลเยอะอะไรเงี้ยอ่ะ ก็ยิ่งส่งผลเรื่องแต้มเยอะนะผมสำหรับเรื่องการพุ่ง candy เนาะแต่ว่าด่านแรกอะเอาจริงๆจุดสไลด์มันค่อนข้างชัดเจนแหละเพราะว่าจุดที่ผมเล่นอะผมรู้สึกว่าเออมันโอเคละเพราะว่าการที่สไลด์เนี่ยหลักๆเราจะเก็บสไลด์ไว้ใช้พร้อมกับลูกไฟตลอดอยู่แล้วนะ คือช่วงด่านแรกๆไม่มีปัญหาหรอกมันจะไปมีปัญหาตอนช่วงประมาณแบบช่วงด่านสามเป็นต้นไปที่มันเริ่มมีจุดลูกไฟให้ใช้นะผมก็เลยเป็นเหตุผลเนาะว่าทำไมแบบตัวมูสลัสมันต้องจำจุดใช้ skill นิดนึงนะแต่ถ้าเป็นในด่านเนี้ยอาจจะไม่ต้องจำจำจุดใช้อย่างที่บอกนะผมอ่ะพลาดเมื่อกี้โอเคยังโดดกลับมาได้นะก็ด่านเนี้ยด้วยความที่มันไม่ได้มีลูกไฟอะเนาะอ่าจุดลูกไฟมันไม่มีนะผมลูกไฟเนี่ยมันจะไปมีอีกทีตอนช่วงปลายด่านเลยอืมมันจะมีไปอีกทีตรงจุดนั้นเลยนะผมดังนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากเนาะสำหรับเรื่องของการใช้ candy มูสลาสนะผม อ่ะโอเคด่านเนี้ยค่อนข้างเอาจริงๆค่อนข้างเล่นสบายนะแต่ว่าแต้มก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะผมด้วยความที่มันต้องใช้เป็นเครื่องยนต์อะเนาะเออมันก็เลยอาจจะหักแต้มไปนะผมแต้มก็เลยอาจจะดูน้อยกว่าด่านอื่นนิดนึงนะถ้าเป็นในด่านเนี้ยผมรู้สึกว่ามูสเซตมูสลาสจะไม่ได้ติด top score มั้งอืมน่าจะไม่ติดนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมถ้าไม่ใส่เครื่องยนต์เนี่ยน้องมาไม่ถึงขวดเลือดขวดสุดท้ายแน่นอนนะเนี่ยมาไม่ถึงแน่นอนนะถ้าไม่ใส่เครื่องยนต์ดังนั้นต้องระวังให้ดีนะด้วยความที่เขาเพิ่ม cooldown skill มาด้วยอะเนาะแต่ก็ทดแทนในเรื่องของการที่สามารถพุ่งไปพร้อมกับลูกไฟได้ระยะทางมันก็เลยค่อนข้างใกล้เคียงกับเดิมนะอาจจะเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำนะในบางจังหวะนะอ่ะโอเค skill ปิดท้ายไปเห็นไหมมันค่อนข้างเป๊ะมากขึ้นถ้าเป็นไอรอบก่อนที่ผมเล่นเล่นก่อนปรับเนี่ยจะเห็นว่าเลือดเหลือค่อนข้างที่จะเยอะนะเออตอน skill ท้ายนะผมคือแล้วอันนั้นอะคือลงหลุมด้วยนะเลือดยังเหลือเลยอันนี้คือเลือดเหลือพอๆกับตอนที่อ่าลงหลุมหนึ่งทีตอนก่อนปรับแล้วนะผมถือว่าปรับจังหวะมาได้ค่อนข้างใกล้เคียงกับการเล่นใน patch ปัจจุบันมากขึ้นนะอืมก็เข้าใจได้นะผมก็เป็นถือว่าเป็นตัวที่วิ่งค่อนข้างไกลอย่างที่บอกเนาะก็ยังเป็นตัวที่คอนคอนเซ็ปต์เดิมนะผมหลังจากที่ปรับมาก็ถือว่าโอ้โหเป็นตัวที่ค่อนข้างแบบชัดเจนในเรื่องของดีไซน์ในการเล่นนะ ก็ผลัดสองหลักๆเนี่ยก็เลยจะเน้นไปที่ไม่ lobster ก็แมจากวานะผม lobster มันเล่นได้กับทุกเซตอยู่แล้วไง ส่วนแมจากวาเนี่ยด้วยความที่มันน่าจะเป็นตัวที่จังหวะเหมาะเล่นแล้วแต้มดีที่สุดแล้วนะผมคือตอนหน้านี้ผมเคยไปลอง Blue Slash มาแล้วมันไม่ทันนะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันให้เลือดได้แค่ประมาณ สาม รอบนะผมซึ่งมันไม่พอสำหรับการที่ Blue Slash จะใช้ skill เนาะ Blue Slash เนี่ยมันต้องใช้ประมาณเลือดหนึ่งขวดใหญ่ซึ่งหนึ่งขวดใหญ่มันประมาณ สี่สิบ หน่วยนะผมสัตว์เลี้ยงมันให้ได้แค่ สาม รอบก็เท่ากับให้ได้แค่ประมาณ สามสิบ หน่วยมันก็เลยไม่พอนั่นเองนะ แต่ถ้าเป็นแมจากวาหรือป๊อปปิ้งเนี่ยมันพอนะอ่ะโอเค พุ่งกระโดดปิดท้ายไปเห็นไหมมันมันมันไม่ได้ต้องยื้ออะไรมากมายนะผมแต่ว่าเลือดมันจะเหลือเป๊ะๆนิดนึงนะ <laughs> อ่ะโอเค skill ปิดท้ายไปนะผมก็เซตนี้เนี่ยถ้าเล่นดีๆผมว่าเกิน แปดร้อย ล้านได้เลยนะสำหรับในด่านนี้นะผมแต่ก็ถือว่าอย่างที่บอกแต้มก็อาจจะดูไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าเทียบกับเซตในด่านอื่นนะอ่ะโอเค ปิดท้ายไปก็จบที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ล้านนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด่านต่อไปกันนะครับ โอเค เรามาปิดกันที่ด่านสุดท้ายกันที่กบดานลับของแก๊งทรายขาวกันนะผมก็เซตที่จะใช้จะคล้ายๆเดิม แต่ว่าอ่าถอดเครื่องยนต์ออกเนาะแล้วก็ใช้เป็นสมบัติ speed เพิ่มขึ้นมา ก็คือจะใช้เป็นกล้องสายฟ้าเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะเพื่อ boost แต้มให้ให้เร็วขึ้นเนาะคือในเซตนี้เนี่ยด้วยความที่ด่านเนี้ยระยะมันไม่ได้ไกลมากนะผมมูสลัสเนี่ยสามารถไปถึงขวดเลือดด่านสุดท้ายได้แบบค่อนข้างจะสบายเนาะก็เลยไม่ต้องใส่เครื่องยนต์ก็ได้นะผมก็เลยการที่ใส่พวกสมบัติเด้งแต้มอะไรเงี้ยจะค่อนข้างทำแต้มได้ดีกว่านะครับโอเคก็ในด่านนี้เนี่ยบูสลัสก็ติด top เหมือนกันนะ ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยล่าสุดทำได้ที่ แปดร้อยสิบ ล้านก็คือเซตที่ผมเล่นอยู่นี่แหละนะครับผมก็เทคนิคก็น่าจะคล้ายๆกับไอ้ด่านก่อนหน้านี้ที่เป็นด่าน หมีน้ำแข็งไอ้ด่านเยตินะครับผมก็คือต้องเก็บไอ้ตัว candy เนี่ยพุ่งไปพร้อมกับลูกไฟในบางจังหวะเนาะซึ่งลูกไฟเนี่ยด่านนี้ก็จะเหมือนกันก็คือลูกไฟเนี่ยจะเริ่มมาตอนช่วงประมาณด่านที่ สาม เป็นต้นไปนะผมแต่ว่าจุดลูกไฟในการใช้ skill อะไรเงี้ยจะค่อนข้างแบบโดดหวาดเสียวนิดนึงเพราะว่ามันมีบางจุดที่ถ้าใช้ skill ไม่ดีเนี่ยอาจจะกลายเป็นพลาดเยลลี่ได้ในช่วงด่านสี่นะผมก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมอาจจะมีแต้มแกว่งบ้างนิดหน่อยนะผมก็จะพยายามเล่นให้ perfect ที่สุดเท่าที่ <laughs> ขออภัยนะผมจะพยายามเล่นให้ perfect ที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะก็อาจจะพูดติดติดขัดขัดหรือมีเสียงแหบขึ้นมานิดนึงนะผมคือช่วงนี้ก็มีแบบเตรียมเทศกงเทศกาลอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็แอบเป็นร้อนในด้วยนะผม <laughs> ก็เลยอาจจะแบบดูเสียงอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะอ่ะโอเคผมเก็บ candy ไว้ใช้กับลูกไฟครั้งหนึ่งนะผมแล้วก็ผมจะเหลือ candy ไว้นะเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวข้างหน้ามันจะมีตัวของลูกไฟมาอีกนะผมคือลูกไฟเนี่ยถ้าเป็นตอน skill ใหญ่มันจะไม่ทำงานนะผมดังนั้นก็คือเราสามารถดองความสามารถ candy เนี่ยเก็บไว้ก่อนแล้วรอให้ skill ใหญ่เสร็จเราก็ค่อยใช้ candy หลังจากที่อ่าออก skill ใหญ่นะผมลูกไฟมันก็ยังทำงานอยู่ก็ถือว่าเป็นการกินระยะเพิ่มเติมนะผมอ่ะอันนี้ก็คือหลักๆในเรื่องของเทคนิคการเล่นมูสลาสนะผมคือเทคนิคมันดูเหมือนอาจจะง่ายนะแต่พอเอาไปเล่นจริงเนี่ยเราต้องค่อนข้างจำจุด candy เยอะถ้าเผลอแบบลืมเผลอเลอแป๊บนิดหน่อยอะไรเงี้ยไปเผลอใช้ก่อนอะไรเงี้ย กลายเป็นว่าพัง fail ไปเลยก็มีนะผมยิ่งถ้าเป็นด่านแรกเนี่ยค่อนข้างต้อง require ในเรื่องของการจดจำสูงนะ อย่างด่านเนี้ยเอาจริงๆผมลองเล่นแบบปกติที่ไม่ได้พุ่งไปพร้อมลูกไฟมันก็ถือว่าทำแต้มได้โอเคนะ ไม่แย่แล้วก็ยังเล่นได้นะผมแต่ถ้าเป็นด่านหิมะก็คือมันไปไม่ถึงคนเลือดสุดท้ายไงถ้าเราไม่ทำเทคนิคนะผม มันก็เลยค่อนข้างมีปัญหาเยอะนะสำหรับเซตนี้ ดังนั้นผมมองว่าเซตนี้ถามว่าน่าเล่นไหมเออผมมองว่าไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่เพราะว่าวิ่งค่อนข้างไกลมากแล้วก็วิ่งสดไม่มีเครื่องยนต์ตัวช่วย อย่างเซตแสงจันทร์เนี่ยวิ่งจังหวะเดียวกันแต่ว่าเซตแสงจันทร์ได้เปรียบตรงที่เออสัตว์เลี้ยงช่วย skill ของคุกกี้ก็ค่อนข้างบ่อย แล้วมันก็มีเครื่องยนต์ด้วยนะผมแต่ถ้าเป็นเซตมูสลาสเนี่ย no นะผม <laughs> วิ่งสด ดังนั้นต้องระวังนิดนึงนะ ถึงแม้จะมี candy ในการใช้ช่วยในการผ่านอุปสรรคก็ตามนะผมแต่ว่ามันก็ต้องเอา candy ไปจำจุดใช้ในการใช้คู่กับลูกไฟด้วย มันก็เลยไม่ค่อยอิสระเท่าไหร่นะผมในบางจุดเนาะ ก็เลยเป็นจุดที่ค่อนข้างสำคัญนิดนึงนะอืมการที่ปรับ mechanic ใหม่มาอย่างนี้ก็คือว้าวุ่นเลยนะผม <laughs> เล่นยากกว่าเดิมไปอีกนะสำหรับตัวมูซาสปกติก็เล่นยากระดับหนึ่งอยู่แล้วนะผมอ่ะโอเคก็จบที่ หกสองห้า นะสำหรับผลัดแรกนะผมเรียกแมจากวาลงมาเนาะคือมูสลาสเนี่ยผมพูดตรงๆว่ามันด้วยความที่ตัวความสามารถพื้นฐานมันเองก็แอบมีความเล่นยากนิดหน่อยอยู่แล้วนะอืมเพราะว่ามันต้องค่อนข้างกดให้เป๊ะนิดนึงเนาะมันเป็นตัวที่กดเผื่อไม่ได้นะกดเผื่อขึ้น miss เลยเนาะคือผมอะกดลองกดลองแบบเล่นดูแบบกดรัวๆอะไรเงี้ยก่อนหน้าเนี้ยที่แบบไปจูนความทรงจำมาเพราะว่าไม่ได้เล่นมานานแล้วถูกไหมปรากฏว่าเออไปเผลอกดรัวๆคือ miss รัวๆเลยนะผมคือตัวมูสลาสเนี่ยมันจะกดได้เฉพาะตรงจุดจังหวะที่มันจะเป็นแบบไอตัวทหารมันง้างอาวุธมาเท่านั้นนะผมคือต้องจำระยะให้แม่นอะเพราะว่ามันไม่ได้มี hitbox บอกชัดเจนนะเราต้องจำระยะตัวของมูสลาสเองนะผมหรือถ้าใครแบบไม่ชินอะไรเงี้ยก็สังเกตจากตัวของดาบก็ได้ คือมันเป็นตัวที่ต้องเล่นให้ชินอะอืม <laughs> มันเป็นตัวที่ต้องเล่นจังหวะให้ชินนะผมคือเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นยากนะในสายตาของผม ดังนั้นถ้าถามผมว่าน่าปั้นไหมผมมองว่าไม่ค่อยน่าปั้นเท่าไหร่อย่างที่บอกมันเล่นยากด้วย แล้วก็ต้องค่อนข้างวิ่งสดในระดับหนึ่งด้วย ไม่มีตัวช่วยนะผมคือไม่มีพวกสมบัติลงโล่อะไรเงี้ยแบบแสงจันทร์อะไรเงี้ยไม่มีนะผมแล้วมันก็ค่อนข้างวิ่งเร็วเนาะ สัตว์เลี้ยงก็ไม่ได้ช่วยด้วยในบางจังหวะนะผมไม่เหมือน Dreamcatcher เนาะอ่าโอเค skill ปิดท้ายไปก็น่าจะเกิน แปดร้อย นะ ก็จบที่เท่าไหร่เอ่ยแปดร้อยสอง ล้าน ก็เกือบ แปดร้อยสาม ล้านนะอ่าโอเค เดี๋ยวเราไปสรุปตัวของ Moose Raspberry กันนะครับ ก็โดยสรุปนะผมถ้าไปดูกันที่ scoreboard เนาะก็ถ้าเป็นในเซตผลัดแรกเนี่ยล่าสุดนะ ถ้าเป็นในด่านไอศครีมของมนุษย์หิมะเนี่ย ตอนนี้ขึ้นไปที่ แปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านนะผมถือว่าทำแต้มได้ค่อนข้างสูงนะ เบียดเซตหงมาแล้วนะผมแต่ถ้าเป็นด่านห้องวงกตแก้วเนี่ย อันนี้จะยังไม่ติดอย่างที่บอกเพราะว่าเซตของมันเนี่ยต้องใช้เป็นตัวของเครื่องยนต์นะผมมันก็เลยอาจจะยังสู้เซตเดิมๆที่เป็นเซตของโคเบอรี่เซตสมอลเซตนักบินอวกาศเซตไฮเดนเยียอะไรเงี้ยอ่ะยังสู้พวกเซต epic เดิมๆไม่ได้นะผมส่วนถ้าเป็นที่กบดานลับของแก๊งทรายขาวอันนี้ก็อยู่ในระดับพอใช้ได้นะ ตอนนี้เซตล่าสุดอยู่ที่ แป ร้อยสิบสี่ ล้านเลยนะผมถือว่าโอ้โหแต้มค่อนข้างเยอะเลยนะ <laughs> อย่างที่บอกผมอาจจะเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผม <laughs> ต้องขออภัยนะ ก็ล่าสุดเนี่ยก็จะมีอีกเซตหนึ่งก็คือเป็นเซตผัดสอง lobster ตอนนี้ก็ แปดร้อยสิบเอ็ด ล้านนะผมแต่ถามว่าน่าเล่นไหมก็อย่างที่เห็นว่าเล่นค่อนข้างยากแล้วก็แต้มแกว่งระดับหนึ่งถ้าเกิดไม่รู้จังหวะในการใช้ candy นะผมแต้มจะแกว่งไม่แกว่งเนี่ยของตัวมูสลาสนอกจากตัว skill มันเองแล้วเนี่ยหลักๆก็คือจังหวะการใช้ candy นะผมส่งผลมากเลยนะเพราะว่าการใช้ candy เนี่ยทำให้จังหวะในการเก็บเยลลี่เนี่ยค่อนข้างมีผลเยอะนะผมอย่างบางจุดอะไรเงี้ยถ้าเราวิ่งพลาดระยะหายอะไรเงี้ยก็เป็นนะผมหรือบางจุดอะไรเงี้ยเราใช้ skill ไม่พอดีเราไม่ใช้พร้อมลูกไฟระยะหดก็แต้มหายอีกนะผมดังนั้นถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นยากแม้แต้มจะดีก็จริงดังนั้นถามผมว่าน่าปั้นไหมสำหรับมูสราสเบอร์รี่สำหรับส่วนตัวผมนะไม่น่าปั้นเลยนะผมเอาไปใช้ตัวเดิมๆไปใช้โคเบอรี่ไปใช้บลูสลัชหรือใช้น้องตัวใหม่นักท่องอวกาศคุ้มกว่าเยอะเล่นง่ายกว่าแล้วก็แต้มไม่ได้หนีห่างกันมากขนาดนั้นในสายตาของผมนะผมโอเคก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับการรีวิวคุกกี้รสมูสราสเบอร์รี่เนาะถ้าไม่นับเรื่อง mechanic ในการเล่นเนี่ยหลักๆมันก็ยังเป็นตัวที่เล่นยากเหมือนเดิมนะผม <laughs> แต่ถือว่าเป็นตัวที่เออปรับมารอบนี้ค่อนข้างทำแต้มได้ดีขึ้นเยอะนะตอนนี้เอาจริงๆผมก็รอให้อีกตัวหนึ่งที่เป็นคู่หูของน้องก่อนหน้านี้ก็คือน้องกุหลาบอะ buff ตามมาเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าใกล้ๆนี้จะ buff หรือเปล่านะผมอาจจะเหมือนกรณีนมมันม่วงก็ได้ที่นม buff ก่อนแล้วก็มันม่วง buff ตามอะไรเงี้ยโอเคก็คลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดทั้งปีนะอาจจะมีคนหายไปบ้างมีคนติดตามมาใหม่บ้างอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดจนถึงจุดนี้เลยนะผมผมก็จะพยายามทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะมีทุกคนอยู่อะไรเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปได้นะผมอาจจะมีช่วงที่แบบลำบากบ้างมีช่วงเบื่อช่วงอะไรไปบ้างนะผมแต่ว่าก็ขอให้ปีใหม่ก็เราอยู่กันต่อไปเรื่อยๆตลอดไปเลยละกันนะผมถ้าเป็นไปได้นะ <laughs> อ่ะโอเคก็อาจจะมีเสียงเจี้ยวแจ้วนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกผมกลับบ้านต่างจังหวัดนะผมก็คนที่บ้านเขาก็อาจจะมีพูดคุยกันฉลองสิ้นปีอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติเนาะก็ขอให้ทุกคนที่อยู่กับครอบครัวในช่วงสิ้นปีอย่างมีความสุขละกันนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย